สวัสดีครับ กับผมนายคามินชแนลขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ สี่ร้อยสิบหก ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฏฐามิ ธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิ ข้าพเจ้านายคามินชแนลขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมี ครั้งที่ สี่ร้อยสิบหก นี้ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระ sriariya maitreya ในชาติปัจจุบันนี้ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
สุดท้ายแล้วนะครับพี่น้อง ก่อนที่เราจะจากไป ผมอยากให้พี่น้องได้ จงระลึก และ จงนำหัวจิตหัวใจและวิญญาณการต่อสู้ของวีรชนนิรนามที่อยู่ตรงหน้าผมโลงศพสีแดงนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าที่นี่มีคนเคยสู้แล้วมีคนเคยตาย จงอย่าให้พี่น้องที่เคยตายนั้นผิดหวัง จงนำร่างไร้วิญญาณของพวกเขาเหล่านั้นให้นอนตายตาหลับได้สักที ผมไม่รู้ว่า เราจะชนะวันไหน ชนะเมื่อไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมผมอยากจะบอกกับทุกท่านว่า จงภูมิใจ ที่ท่านได้ร่วมกัน เป็นส่วนหนึ่ง ใน